เพิ่งมองเห็น เขาบอกว่าระหว่างนี้ให้เราพูดคุยรอซีก่อน รอซีพร้อมนะฮะ
อืม ผมจะบอกว่าที่ผมถอดเนี่ยผมมองไม่เห็นใครนะ
แถวบนเป็นไงบ้างครับแถวบนแถวบน ทักทายแถวบนเลยฮะสวัสดีครับ
โหแถวบนนี้ดูเหงามากเลยนะฮะ <laughs> สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ
เออมองไม่เห็นอะอ๋อมองเห็นแล้ว ดีใจมากๆครับวันนี้ได้มีโอกาสเจอทุกคนใช่ไหม
ครับดีใจมากๆเหมือนกันครับ
โอเค
จริง ๆ แบบว่าเราดีใจแทนพี่ซีนะที่แบบว่ารู้สึกว่ามีคนมาแบบ มางานนี้เขาเยอะขนาดเนี้ย
ใช่
ครับ
ยังจำได้ว่าปีที่แล้วก็คือจัดอยู่ใน
ฮอเล็กๆเหมือนกัน
ใน hall ใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับ
นั่งนั่งนั่งที่พื้นแล้วก็ซีก็อยู่บนเวทีข้างหน้าใช่ไหมตอนที่เราไป
ครับ
Happy Birthday กัน แต่คิดดูวันนี้นี่คือมาอยู่ในพาคิเน่พาพิคเนตที่นี่แล้ว
ครับ สยามพิฆเนศ
ชื่ออะไรนะ
สยามพิฆเนศ
สยามพิฆเนศ
เอามาอยู่มาอยู่ในภาพพิฆเนศแล้ว
อันดูอันดูอันดู
อ่า แม็กแม็กถามคำหนึ่ง
ครับ
รักซีไหม
อ่าเพื่อนรักผม
เอ้ยรักไหม
ครับผม
รักใช่ไหม
ครับรักแบบไหนถ้าอะไรไม่รักเลย
ไม่ถามว่ารักไหมก็ถ้ารักก็ตอบรักไม่ต้องมีเหตุผลรักไหม
ครับผมครับผม
อ่าเดี๋ยวพอเลิกงานช่วยซีเก็บอุปกรณ์ของขวัญกลับบ้านแล้วนะ
มีธุระไงมีธุระต่อไง
อ๋อ
เราเล่นเราเล่น
อ่าครับผมก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ซีเราอยู่ข้างหลังแล้ว ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมนะครับผม เดี๋ยวขอยกช่วงต่อไปให้กับคุณซีเลยจ้า
ขอเสียงให้ซีหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ปรบมือ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ